คำคำนี้มีความหมายได้ยอดยิ่ง ซึ้งจริงๆ ดิ่งถึงที่จี้หัวใจ คำว่าฮัก ฮักฮักฮัก ปักทรวงใน ที่ใดได้ให้สุขทุกข์สุขคู่กัน ถามตัวเองเซ็งหัวใจใผหาฮัก คิดคึกคักสักเป็นจริงยิ่งมหันต์ พุทธองค์ทรงสอนซี้มีอย่างนั้น แต่สำคัญพันบ่ฮู้สู่จิตใจ จะฮักไผในชีวิตจิตใจยิ่ง ให้ฮักจริงให้ฮักแท้ละแม่นไผ คนหนึ่งหนึ่งซึ่งจะตอบชอบตามใจ ต่างกันไปใจบ่มั่นพันลุ่มหลง คนฮักเฮาเฮาฮักแท้และไผหนา เฝ้าค้นหาพาไปสุดพุทธองค์ ธรรมะเปิดปองทางฮู้ผู้ลุ่มหลง ได้เห็นกงพระสัมมาวาจาไข พุทธองค์ทรงฮู้แห่งแสงพระธรรม ผู้ทรงนำธรรมสว่างทางเปิดไข ฮักคนอื่นหมื่นถึงแสนแม่นฮักไผ ฮักเท่าใดบ่เท่าเทียบเปรียบฮักตน